การปิดอบายภูมิเป็นเบื้องต้น เราก็ต้องเข้าใจสภาวะจิตของเราว่า เรายังมีความอยาก เรายังมีความโกรธ เรายังมีความหลง แต่ไอ้ความอยากของเรานั้น เราจะไม่เบียดเบียนคนอื่น ให้ได้ของต่างๆมาเพื่อเรา เราจะไม่ไปยื้อแย่งสิ่งต่างๆของคนอื่นมาเพื่อเรา ถ้าความอยากต่างๆเหล่านั้น เราไม่ทำลายศีลของตัวเอง ไม่ทำลายกรรมบทของตัวเอง ความอยากนั้นก็ยังไม่เป็นโทษ อย่างเบื้องต่ำคือการปิดอบายภูมิของเราก่อน หรือแม้กระทั่งเราโกรธก็ตาม แต่เราไม่เลยไปอาฆาตพยาบาทบุคคลอื่น อันนี้ก็ไม่ตกนรก หรือแม้ความหลง หลงไหลใฝ่ฝันในทรัพย์สินเงินทองความร่ำความรวยต่างๆ แต่เราไม่หลงลืมความตายว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะสวยงามขนาดไหน มันจะมีสิ่งต่างๆที่ทำให้เรามีความสุขขนาดไหน แต่ไม่ช้าไม่นานเราก็ต้องตาย สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็ต้องพังลงไป อันนี้คือสิ่งที่เราไม่หลง เมื่อเราทำอยู่อย่างเนี้ย แล้วเราไม่ละเมิดศีลของเรา ไม่ละเมิดกรรมบทของเรา อย่างน้อยๆเราต้องปิดอบายภูมิตรงนี้ให้ได้ก่อน นี่คือองค์คุณของพระโสดาบันเป็นเบื้องต้น ดังนั้นถ้าเราอยากจะปิดอบายภูมิ เราต้องตั้งใจในการฝึก บางคนเกิดความสงสัยว่าเท่านี้เองเหรอ ทำไมถึงปิด การปฏิบัติที่ยากที่สุด พระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่าคือความสงสัย แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสบอกว่าเป็นอย่างนี้ แล้วไซแต่ใจของเราก็ยังสงสัย เพราะว่ายังทำไม่ถึงผล แต่ผู้ใดทำถึงผลแล้วท่านจะหมดความสงสัยทันที นั่นคือองค์คุณของพระโสดาบันข้อที่สอง คือหมดความลังเลสงสัยในคุณของพระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์ เพราะว่าปฏิบัติถึงผลแล้ว จิตของท่านจึงเข้าใจตามความเป็นจริง